มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าว
เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท โครงการนี้ยังไม่เริ่มแต่ว่ามิจฉาชีพทำแอปพลิเคชันออกมาหลอกพี่น้องประชาชนแล้วครับ หลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนะครับได้รับความไว้วางใจจากสภาผู้แทนราษฎรโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีและมีพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนโยบายหนึ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยเฝ้าถามถึงแล้วก็เป็นกระแสมากในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนคนไทยซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายที่พรรคเพื่อไทยได้มีการหาเสียงเอาไว้นะครับแล้วก็เมื่อพรรคเพื่อไทยได้มีการจัดตั้งรัฐบาลคนไทยทุกคนก็เฝ้าตั้งตารอว่าจะมีการดำเนินนโยบายนี้หรือไม่นะครับ แต่ทันทีที่เราทราบว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับมิจฉาชีพก็เริ่มทำงานเลยนะครับด้วยการส่ง Sms ไปหลอกพี่น้องประชาชนให้กดลิงก์เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันรับสิทธิเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่มิจฉาชีพจะฉวยโอกาสในการดูดเงินจากบัญชีของพี่น้องประชาชนฉะนั้นเราอย่ากดลิงก์แล้วก็อย่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับเพราะว่ารัฐบาลยังไม่ได้มีการดำเนินโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแต่อย่างใดนะครับมันมีกระบวนการอยู่ เมื่อได้นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคณะรัฐมนตรีก็จะมีการแถลงนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินต่อรัฐสภาก่อนที่จะมีการทำงานนะครับการทำงานเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหยิบยกนโยบายใดขึ้นมาทำได้เลยนะครับจะต้องมีการนำเรื่องเข้าไปประชุมในครม.กันซะก่อนนะครับประชุมได้ผลอย่างไรแล้วถ้าโอเคอนุมัติผ่านมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการได้อย่างโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็จะต้องมาทำเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีก่อนพอทำเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะโอนเงินไปยังกระทรวงนั้นๆเพื่อให้ดำเนินการได้เลยร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็จะต้องเข้าสู่สภาเพื่อได้รับความเห็นชอบก่อนก่อนที่จะมาแปลเป็นเงินให้กระทรวงต่างๆนำไปใช้ดังนั้นการจะดำเนินนโยบายต่างๆของรัฐบาลมันมีขั้นมีตอนที่ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนและก็ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเพราะว่าเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยนะครับเป็นเงินของพวกเราทุกๆคนเวลานี้หากใครส่งลิงก์มาให้กดดาวน์โหลดเพื่อรับเงินใดๆสันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยนะครับว่าเป็นลิงก์ปลอมจากมิจฉาชีพที่จะมาหลอกเอาเงินในบัญชีของท่านฉะนั้นอยู่เฉยๆไม่ต้องกดไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าการกดแค่ครั้งเดียวเนี่ยอาจจะทำให้เราเสียเงินที่เราหามาทั้งชีวิตเลยก็ได้นะครับ